สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาดู Reaction Burnout Syndrome Series หลังจากที่มันเปิดตัว trailer มาแบบสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลย เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของออฟกันแล้วก็ดิว ดูจาก pilot ที่แล้วที่ลงแล้วมันยังไม่ได้อัพ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องของ การเนี่ยไปเป็นทำงานช่วยเหลือออฟที่เป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็มีดิวทำงานอยู่ในนั้น แล้วเขาก็เป็นรักสามเศร้ากันอะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็จะมาดูเต็มๆในนี้ มาทุกคนพร้อมแล้วเราก็จะไปดูกันเลย
คุณเคครับ สวัสดีครับ คุณเคมองเห็นผมใช่ไหมครับ
โอ้ถอดผ้าทั้งเรื่องเลยปะเนี่ย
เห็นครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตยังไม่เปิดกล้องคุยนะครับ
เขื่อนกล้องมีจอทีวีแบบเอ้ยจอคอมแบบเก่าๆ รุ่น retro Burnout Bar เอ้ยอันนี้เหมือนเดิมแสดงว่านั้นถ่ายไปแล้วแน่เลย
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับน้อง จิระครับ
จิระ
พอน้องสั่งเครื่องดื่มเสร็จ หลังจากนั้นน้องก็จะได้การ์ดหมายเลขโต๊ะ พี่จะสุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการไปนั่งด้วย
อุ้ยหลุดปาก
น้องจะได้คุยกับคนแปลกหน้าที่กำลัง burnout เหมือนกัน เพื่อที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันบำบัด และรับฟังความ
อุ้ย ถ้าดูลายนิ้วมือมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
คุณบอกว่าคุณกำลังจะได้งานใหม่เร็วๆนี้แน่นอน
แต่มันทุกขลาภ
มันเป็นงานที่ทุกขลาภมาก แล้วก็จะนำความวุ่นวายมาให้กับคุณ
ตอนที่ผมอยู่ในร้านเหรอ
เฮ้ย
ผมก็นั่งฟังบรรยากาศร้าน มองคนนู้นคนนี้บ้าง
เออไม่
แต่ผม
ไม่น่าจะมอง
สนใจคนคนหนึ่งขึ้มา
คนนู้นคนนี้หรอกน่าจะคน
ต้องการอะไรจากผมไม่ทราบตอบสิว่า
ผมจะให้คุณเป็น
ตกใจเลยอะไรวะ
คืออะไร ผมไงก็ผมจะให้คุณมาเป็นตัวแทนเจรจาธุรกิจ
แล้วทำไมคุณไม่ทำเองวะ
ผมไม่ชอบเจอคน
ดราม่าวุ่น
วุ่นวาย
เหมือนเดิมเลย
หรอ
ยงคืนนี้ไปห้องกูปะ
ที่ห้องเนี่ย มีแมวไหม
แรงเออเอ้ยเห็นใบหน้าใบหน้าของความลุ่มหลง
ต้องของเลวทราม ต่ำช้า bad bad ชั่วๆ แบบไอ้ก่ออ่ะ ใช่เลย
อืม
คุณ
เป็นคนแรกเลยนะ
อืม
ที่ซื้องานผม คุณเห็นอะไรในนั้นนะ
แล้วคุณนะ ทำไมถึงอยากวาดผมอ่ะ
โอ้ย
มึงวาดกูแบบไอ้ก่อได้ใช่ปะ
โอ้ย
คือปกติผมจะบำบัดคนอื่นใช่ปะแต่คนเนี้ยแม่งบำบัดผมว่ะ
คุณบอกมานะว่าคุณเป็นใครอ่ะ นี่ผมต้องโดนเจ้าทำร้ายแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ห้ามดราม่า ห้ามเห็นใจ ห้ามใจอ่อน แล้วก็ห้ามเถียง ผมไม่ชอบโดนหักหลัง มันเหี้ย
น้ำตา
ถ้าเกิดวันไหนคุณให้ผมทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำ
น้ำตา
ผมขอแจ้งลาออกล่วงหน้านะครับ
เออจบใต้น้ำมาแล้วเฮ้ยทำไมฟอนต์เป็นแบบนั้นน่ะ เฮ้ยแกหลับลงได้ไงเนี่ย
ติดตามชม Burnout Syndrome
โอ้ อ่ะมาดู เริ่มต้น
คุณเค มาคุยกับผมใช่ไหมครับ
ซีนแรก ยายอะไรอะก่อ ยายก่อน่าจะเป็นคนที่แบบว่า ตัดขาดโลกภายนอกอะดูทรงว่าสะสมอะไรที่มีความเป็นเรโทรที่คอมพิวเตอร์ ก็ยังเป็นคอมแบบยุคเก่าอะ แต่มีทำไมหลายเครื่องก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทีนี้ก่อ ทำงาน เกี่ยวกับอะไรไม่รู้อะเป็นเครื่องยนต์เป็นอะไรสักอย่าง something ทำงานอะไรอะเดี๋ยวดูขออ่าน อันนี้ก่อนว่าเขาทำงานอะไร ก่อทำงาน อ๋อด้านไอที แล้วทีนี้เหมือนจะต้องมีปัญหาสุขภาพจิตสักอย่างหรือเปล่าถึงได้ต้องมาปรึกษาจิตแพทย์ซึ่งจิตแพทย์เหมือนจะเป็น เขื่อน เขื่อนเคโอติก น่าจะใช่นะ แล้วเขาก็ปรึกษาว่าแบบ เขาไปเจอผู้ชายคนนึงที่บาร์แบบไปเรื่อยๆแล้วก็ถูกใจอยากจะเอามาเป็นมิสเตอร์เคเอามาเป็นตัวแทนตัวเองไปทำงานแทน ออกพบหน้าผู้คนเพราะว่าไม่อยากไปเจอคนอื่น ดูเป็นคนแบบไม่ชอบใส่เสื้อผ้า ยายก่อนี่ยายเอ้ยยายจินี่เป็นคนทำงาน
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
วาดรูปเป็น artist
ชื่ออะไรครับน้อง
ที่ตกงานเพราะว่าไม่มีคนจ้างเพราะชีบอกว่าคนที่จ้างคนแรกที่จ้างชีก็คือ
จิระครับ พอน้องสั่งเสร็จ หลังจากนั้น
ก่อ
น้องก็จะได้การ์ดหมายเลขโต๊ะ
แล้วก็ได้เจอกับดิว
พี่จะสุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการไปนั่งด้วย
ฉากแบบยืดชียืดคือแบบว่าน่ารักเหลือเกิน
นอกจากนี้คุณจะได้หน้าที่รองรับเบิร์นเอาท์
มันเป็นงาน
เหมือนกับว่า ในนั้นน่ะให้แต่งเป็นแนว ในไพลอตอ่ะเพื่อนน่ะให้แต่งเป็นแนวพังแนวล็อกไปนั่งกินข้าวกับผู้ชายสักคนแต่ว่าทำไมอยู่ดีได้มาเจอกับขอก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ชิก็วีนแบบ หรือเขาบอกให้วีนให้ฟังก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้นทำเสียงอ้า อย่างนี้ก็ไม่รู้
แล้วทำไมถึงมา
นี่สังเกตว่าก่อจะใส่ เสื้อยืดตลอดเวลา
ผมจะให้คุณเป็น
ไม่ถอดเสื้อไม่แก้ผ้าก็ใส่เสื้อยืด ไม่ใส่มากกว่านี้ แล้วแบบผอมมากแบบผอมเห็นแต่กระดูกอะไรเงี้ย
คือมาเป็นตัวแทน
เคคือก่อเพิ่งคิดออกตอนนี้แหละงงทำไมคิดไม่ออกตั้งนาน
ผมไม่ชอบเจอคน
โย คืนนี้
โย่เลยโย่
ที่ห้องเนี่ย มีแมวไหม
ดู แรงปะ แรงปะแกเป็นแมวเขาเหรอแกเป็นแมวเขาเหรอแรงมากแรงไม่ไหว แล้วแบบ เฮ้ย แรงอ่ะ เฮ้ยมึงมันไม่ได้เปล่าเนี่ย อุ้มแกเข้าห้องอ่ะอุ้มแกเข้าห้องอ่ะ อ่ะพอเราว่าเราแรงแล้วมาเจอซีนนี้ก็แบบ เลย รูปอีก รูปอีกเออเดี๋ยวอ่ะขอพูดซีนนี้ เดี๋ยวไปขึ้นให้ดู เราจะค่อยๆเห็น แววตาความลุ่มหลงแบบที่แบบอีจิเริ่มแบบ หลงไหลในตัวเขาว่าลูกเขาไปเรื่อยแล้วก็แบบ ไม่รู้อธิบายไม่ถูกคือรู้สึกแบบหลงรักหรือหลงไหลหรือลุ่มหลงไม่รู้แต่แบบ แววตาแบบ
อย่างมึงอะนะ ต้องของเลวทราม
แววตาแบบ มาก
ช้า
ทำไมถึงอยากวาดผมเห็นอะไรในผม
อยากวาดผม
แล้วดูสิ่งที่ชีมอง ชีมองแบบ เห็นอันนั้นอะเห็นอันนั้นอะเออ คนเรารักแท้ก็แพ้แค่ชิดปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเหมือน แวบๆว่า พีมเหรอชื่อพีมใช่ไหม จีอะเจอกับพีมก่อนนะแต่ว่าพอมาอยู่ใกล้ชิดกับก่อแล้วรู้สึกว่าแบบ เข้ากันได้แล้วก็ แล้วรู้สึกหลงใหลเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยดูทรงจะเป็นแนวนั้น โอ้ยแววตาหลงเออหลงไหมล่ะเออโอ้ย
มึงวาดผมแบบไอ้ก่อได้ใช่ไหม
เนี่ย แกเห็นไหม น้ำตาไหลอยู่นะเนี่ยน้ำตาไหลอยู่นะเนี่ยแปลว่าเขาน่าจะแบบว่า รู้ว่าเขารักชอบกันแล้วแต่แบบ เฮ้ยเราไม่อยากยอมแพ้อะอะไรเงี้ย อยากดูอะพูดไม่ไหวแล้วอยากดูอยากดูมากวันที่เท่าไหร่นะวันที่26
คือปกติผมจะบำบัดคนอื่นใช่ไหม
อะไรนะ
แต่คนเนี้ยแม่งบำบัดผมว่ะ
อ๋อปกติผมจะบำบัดคนอื่นใช่ปะแต่คนนี้บำบัดผมว่ะแปลว่าปกติคอยทำหน้าที่เป็นคนคอยปลอบใจก่อหรือเปล่า โอ้แล้วท่าคานเมื่อกี้ดิว วายเรื่องแรกเหรอดิวอู้ไม่ใช่เล่นนะ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือฟอนต์ค่ะ อ่ะภาษาไทยเนี่ย มันแปลกๆปะฟอนต์หรือเขาตั้งใจเหรอ ตั้งใจว่าแบบหมดไฟจะทำอะไรแล้วก็เลยพิมพ์แบบลวกๆขึ้นมาไม่รู้ทำไมงงอ่ะทำไมฟอนต์เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ Burnout Syndrome สุดท้าย ค่อมลงไปเลยจ้า <laughs> อะไรไข่มุกคำชัน มัวท่านมัวรออะไรอยู่ล่ะพานบุญ <laughs> โอ้ยนางฟ้านางฟ้านางสวรรค์ เราจะได้ด่าใครกันนะ <laughs> ฟังจากเรื่องย่อแล้วใครจะเป็นธงแดงกันแน่นะ เริ่มไม่แน่ใจละ ทุกคนก็ไปรอดูกันได้นะคะวันที่ 26 พฤศจิกาตอนแรกวันพุธ อีก2พุธอีก2พุธเราก็จะได้ดูแล้ว พลาดไม่ได้นะงานกำกับพี่นุชชี่ผลงานกำกับที่แล้วที่มีร่วมกับออฟกันก็คือ Not Me เขาไม่ใช่ผม ซึ่งก็แบบ เลิศ ไปรอดูกันได้นะคะ Burnout Syndrome Burnout Syndrome Series ภาวะรักคนหมดไฟ ไปละ บ๊ายบาย